เมื่อคืน ฟังธรรมเทศนาขององค์หลวงตา ท่านอบรมพระ แต่หลวงตาพูดเมื่อคืนพูดเผ็ดร้อน ธรรมเทศนาของท่านกันนี้ แต่ท่านพูดมาตั้งแต่ปีถ้าหลวงพ่อจำไม่ผิดนะท่านเทศปี27นะ แต่หลวงพ่อออกมาแล้วเทศกัน แต่ท่านพูดเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันของพระ การอยู่ร่วมกันของพระ ไม่ให้ทะเลาะกัน ไม่ให้วิวาทกัน ให้มองกันในแง่เหตุผล อย่ามองกันในแง่ร้าย ในเทศกันนี้ แล้วก็การอยู่ร่วมกัน ให้รู้จักใจท่านรู้จักใจเรา การอยู่การฉัน ให้สำนึกไว้อยู่เสมอว่าเราเป็นพระ การฉันการพูดการคุย ให้ระมัดระวังอย่าให้ทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น ในวงการพระ ถ้าหากว่าพระทะเลาะวิวาทกัน มันดูไม่ได้ มันหยาบ จากนั้นก็ท่านพูดเรื่องการฉัน การฉันน้ำโรงน้ำร้อนอย่าไปคุยกัน ที่โรงน้ำร้อนไม่ใช่โรงสุราลักษณะอย่างนั้นน่ะ ถ้าโรงสุรากินเข้าไปเมาแล้วก็ ไม่รู้ใครพูดอะไรต่อพูดอะไรมันหูตึงล่ะ แต่นี่โรงน้ำร้อนไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเป็นโรงที่ว่า เภสัช เรามาฉันเภสัช เพื่อบรรเทา อะไรก็สุดแท้แต่ผู้ที่จะมาฉัน คิดยังไง ถ้าทุกคนมันก็ต้องมีเวทนาทุกคน หิวก็คือเวทนา กระหายก็คือเวทนา ถ้าเราจะน้อมไปไม่ใช่ว่าเรามาทานแบบสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮาไม่ใช่อย่างนั้น มาฉันเพื่อระงับเวทนา ไม่ให้เวทนาเกิดขึ้นมาก ในเมื่อเวทนาเกิดขึ้นมามากรบกวน เราก็ไม่สามารถที่จะบำเพ็ญ สมาธิภาวนาไปได้ แต่ถ้าเมื่อเรามาฉันระงับเวทนา เราก็พร้อมที่จะบำเพ็ญ สมาธิภาวนาจิตใจก็จะเข้าสู่ความสงบได้ง่ายขึ้น ก็เข้าทำนองที่ว่าอาหาระสปายะอาหารเป็นที่สบาย ไม่ใช่ว่ากินจนตาปืออิ่มท้อง จนหลับหูลืมตาไม่ขึ้น พอกินอาหารอิ่มอาหารดีเกินไป อันนั้นไม่ใช่อาหาระสปายะ อาหารประเภทอย่างนั้น ครูบาอาจารย์ สายหลวงปู่มั่นทว่าอาหารเลี้ยงหมูนะ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้น ถ้าอาหาระสัปปายะเนี่ย พอทานเข้าไปพอยังชีพ อาหารไม่เผ็ดไม่ร้อนอาหารไม่ทำลายร่างกาย อาหารทานเข้าไปแล้วไม่โงกไม่ง่วง พร้อมที่จะปฏิบัติพรหมจรรย์ได้พร้อมที่จะบำเพ็ญ จิตตภาวนาได้ ฉันเข้าไปแล้วให้ไม่ทับถม ไม่ทำให้ร่างกายเดือดร้อน อันนี้แปลว่าอาหารสัปปายะอาหารเป็นที่สบาย สบายอย่างสมณะ สบายอย่างพระ ให้อยู่ได้อย่างพระ เพราะว่าในหลักของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านบอกตรัสเอาไว้ว่า ร่างกายของคนเราถึงจะเลี้ยงอิ่มหมีพีมันอาหารดีขนาดไหน ร่างกายนี่ก็จะต้องแก่ จะต้องเจ็บจะต้องตายในที่สุด ไม่เป็นอย่างอื่น ถึงจะโภชนาการ จะดีเด่นขนาดไหน ถึงจะยาดีขนาดไหน ถึงจะอากาศดีขนาดไหน ถึงจะดูแลบำรุงรักษาร่างกายดีขนาดไหน ให้มาทุกกลุ่มเหมือนกันเถอะให้ผัดเวียนเปลี่ยนกันมาให้มาคอยเฝ้า ว่าต้องใช้อันนี้เท่านี้ต้องหายใจเท่านี้ครั้ง ต้องฉันยานี่ต้องระบายอย่างนี้ต้องทายอย่างนี้อาหารต้องเป็นอย่างนี้ ทุกกระเบียดนิ้ว ไม่มีการ ผิดพลาด ร่างกายของคนเราก็ยังแก่ยังเจ็บยังตาย ไม่มีใครที่จะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายได้ เพราะนั้นท่านจึงว่าร่างกายนี้ถึงจะ บำรุงรักษาดูแลดีขนาดไหน ก็ยังเป็นอื่นอยู่เสมอยังเป็นผู้อื่นอยู่เสมอ อื่นก็คืออะไรคือใจของเราเนี่ย ใจของเราเป็นเจ้าของร่างกายนี่เป็นลูกน้องหรือร่างกายเป็นบ่าว ร่างกายเป็นบ่าวใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ถึงจะเลี้ยงดีขนาดไหนลูกน้องคนนี้ก็ยังไม่เลี้ยงไม่เชื่องว่างั้นเถอะยังเป็นคนอื่นอยู่เสมอ ผลที่สุดเมื่ออายุ 80-90 เข้ามาเนี่ยใจของเราพะวักพะวนเลยทีนี้เพราะร่างกายมันไม่ไปตามบัญชา ที่เจ้านายสั่ง หูก็ไปทางหนึ่งตาก็ไปทางหนึ่งฟันก็ไปทางหนึ่งหนังก็ไปทางหนึ่งทีนี้ เจ้านายก็เป็นทุกข์กับร่างกายเลยทีนี้ เพราะนั้นถ้าว่าผู้ไม่ได้ปฏิบัติธรรมผู้ไม่ได้ศึกษาธรรม ผู้ไม่ได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าผู้ไม่ได้ศึกษาธรรมะ จะลุ่มหลงมัวเมาเป็นทุกข์กับร่างกายนี้อย่างมาก แต่ถ้าหากว่าผู้ได้ศึกษาดีแล้ว ได้ฟังได้ศึกษาได้อบรมใจดีแล้วใจเป็นหัวหน้ารู้ว่าร่างกายมันเป็นยังไง ต้องรักษามันพอประมาณดูแลพอประมาณ ถึงคราวมัน จะตายแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอเอาไปก็ไปสิวะ ข้าคิดไว้พอแรงแล้ว อีกสักวันหนึ่งข้าจะต้องทิ้งร่างกายตัวนี้แน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น อันนี้ก็คือถ้าผู้ได้อบรมดีแล้วนะ ใจมันจะปล่อยวางอย่างนั้น ไม่ลุ่มหลงมัวเมา กับร่างกาย ในเมื่อไม่ลุ่มหลงมัวเมากับร่างกาย สิ่งเกี่ยวเนื่องกับร่างกายก็ไม่ลุ่มหลงอีก ลูกเมียทรัพย์สมบัติเงินคำยศถาบรรดาศักดิ์ประเทศชาติบ้านเมืองอะไรก็ตาม ขนาดร่างกายของข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็จะทิ้งมันอยู่แล้วสิ่งเหล่านั้น มันจะอยู่ได้อย่างไรขนาดร่างกายของข้าข้าก็จะต้องปล่อยจะต้องวางสิ่งเหล่านั้นก็ต้องวาง ถึงจะไม่อยากจะวางมันก็ต้องวาง แต่ว่า ขณะที่ข้า ยังมีชีวิตอยู่ ข้าที่จะช่วยสิ่งไหนได้ข้าจะทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด จะไม่ให้ขาดตกบกพร่องสิ่งไหนที่มันไม่ดีข้าจะไม่ทำ ข้าจะทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ให้เดือดร้อนตนและผู้อื่นตามแนวแถวของ พระธรรมคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไรเมื่อเป็นชีวิตเมื่อยังมีชีวิตอยู่เราควรทำตัวอย่างไร เมื่ออยู่ในระดับไหนเราควรทำตัวอย่างไร เมื่อเราเป็นครูบาอาจารย์ เราก็ทำตน ให้เป็นครูบาอาจารย์เป็นอาจารย์หรือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของศิษย์ เมื่อเราเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ต้องเป็นพ่อที่ดีของลูกของเต้า อย่าเป็นพ่อสมเลเทเมากินเหล้าเมายาให้เขาเห็น ถ้าเป็นแม่ก็เหมือนกันเป็นแม่ที่ดีของลูกเป็นเยี่ยงอย่างของลูกให้ลูกชายให้ลูกสาวถือเป็นตัวอย่าง ให้ได้ ลูกสาวก็ถือแม่เป็นตัวอย่าง ลูกชายก็ถือพ่อเป็นตัวอย่างพ่อนั่นคือเป็นฮีโร่และเป็นผู้นำของครอบครัว ลูกนั่นคือผู้ตาม ถ้าพ่อไม่ดีโดยมากลูกก็จะไปเดินตามพ่อเหมือนกันนะแม่ไม่ดีลูกก็จะเดินตามแม่เหมือนกัน อันนี้มาถึงครูบาอาจารย์ มาถึงฝ่ายปกครองก็พยายามทำตนให้ดีที่สุดในเมื่อเป็นหัวหน้าเขา เราก็ทำตัวให้ดีเป็นหัวหน้าที่ดี ถึงเขาจะไม่เห็นเป็นตัวอย่าง ถึงเราจะไม่ทำให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างก็เถอะแต่เราทำดีแล้ว เขาก็จะต้องทำดีอย่างเรา แต่ถ้าเราทำไม่ดี อยากจะให้ลูกน้องดี ก็คงจะเป็นไปได้ยากเพราะตัวเองก็ทำไม่ดี อย่างที่ว่า ดูปูเดินยังไงแม่ปูเดินยังไงลูกปูก็เดินอย่างนั้น แต่แม่ปูจะบอกว่าอย่าเดินอย่างอย่าเดินคดโค้งอย่างนั้นสิ แต่ตัวเองก็เดินให้เขาดูอยู่แล้ว เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ มันเป็นการพูดหรือว่าการแนะนำ ในทางที่ ถูกต้องที่สุดว่างั้นแต่ เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะอยู่ในสถานะใดก็ตามพยายามสั่งสมคุณงามความดีเอาไว้ ถึงอย่างไรก็ตามในหลักของพุทธประสงค์และพระพุทธองค์ที่ตรัสเอาไว้ เมื่อร่างกายแตกลงไปแล้วสลายลงไปแล้วสู่ดินน้ำลมไฟแล้ว นายตัวนั้น ไม่ตายไปด้วย วิญญาณตรงนั้นไม่ตายไปด้วยออกจากร่าง แล้วไปปฏิสนธิ ในภพภูมิต่างๆ แต่ถ้าว่า ใจตรงนั้นทำกรรมชั่ว กรรมชั่วก็จะพานำไปในทางต่ำทรามไปในทางต่ำแต่ถ้าว่าใจตรงนั้น เจ้านายตรงนั้นหัวหน้านั้นที่อยู่ในร่างกาย ในขณะยังมีชีวิตอยู่สร้างบุญสร้างกุศลสั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจบุญกุศลก็จะพา นำดวงวิญญาณนั้นไปสู่สุคติ ในภพภูมิต่างๆเป็นนั้นว่าใจตรงนั้นไม่สาบไม่สูญไม่แตกสลายแต่ร่างกายในทุกคนถึงจะเลี้ยงอิ่มหมีพีมันขนาดไหน รักษาดิบดีขนาดไหนก็ยังเป็นอื่นอยู่เสมอนะให้พวกเราคิดไว้อยู่อย่างนั้นเพราะนั้นถึงเราจะอยู่ใน สถานะใดก็ตามอย่าลุ่มหลงมัวเมากับร่างกายอย่าปนปือจนเกินไป ให้คิดว่าข้าจะต้อง ร่างกายของข้าเนี่ยจะต้องแตกอีกสักวันหนึ่ง ถึงจะไม่แตกทีเดียวบางทีอาจจะพิกลพิการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต อย่างเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ เพราะนั้น ทำใจไว้อยู่เสมอ ถ้าคนทำใจไว้อยู่อย่างนั้น จะไม่ลุ่มหลงมัวเมา กับสิ่งภายนอกที่มาเกี่ยวข้อง เมื่อมีลาภมียศมีสรรเสริญ ฝ่ายดีของโลกธรรมก็ไม่ตื่นไม่สะทกสะท้าน ไม่หวั่นไหวไปตาม ถ้าหากว่าโลกธรรมฝ่ายต่ำ โลกธรรมฝ่ายต่ำก็คืออะไร เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์เข้ามา ใจก็ไม่หวั่นไหวเพราะได้คิดไว้แล้ว รับได้ทุกสถานการณ์ทั้งดีและชั่ว ถ้าใจเราฝึกดีแล้วแต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกใจเอาไว้นะ หวั่นไหวไกวแกว่งไปหมดตามโลกธรรม เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะเข้ามาศึกษาในหลักของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนให้ใช้ปัญญา สอนให้ใช้ความคิด สอนให้ใช้ความรอบคอบ สอนให้มองทุกด้านในรอบตัว สอนกระทั่งความคิดอีกว่าควรคิดอย่างไร ไม่ต้องพูดถึงว่าการกระทำเหมือนกันถ้าคิดดีแล้วต้องทำก็ต้องทำดี พูดก็ต้องพูดดี ถ้าคิดชั่วแล้วทำออกไปก็ทำชั่วพูดออกไปก็ต้องพูดชั่วเพราะมันออกไปจากใจ เพราะนั้นพวกเราเข้ามาศึกษาในครั้งนี้เข้ามาดูใจมาศึกษาเรื่องของใจ การเคลื่อนไหวของใจจึงเอาสมาธิเข้าไปจับในขณะทุกขณะสติสัมปชัญญะ เราให้มีสติยังไงจึงจะจับใจตรงนี้คิดยังไง เคลื่อนไหวยังไงมันไปทางดีเป็นทางกุศลและอกุศลถ้าโมโหขึ้นมาเราไปทางโกรธนะ ถ้าคิดโลภของเขาโดยไม่มีเหตุมีผลโลภ ถ้ารักปล่อยอารมณ์ไปทางรัก ต้องกามกิเลสมาราคะ ราคะโทสะโมหะ มันอยู่ในใจของเรานี่แหละให้มาสังเกตดูใจของเรามันจะออกไปทางไหนทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย มันจะออกไปทางไหน พอออกไปแล้วมันก็นำสิ่งเหล่านั้นเข้ามาหาจิตใจจิตใจของเราหวั่นไหวไกวแกว่งอะไรนี่ เพราะนั้นเข้ามาศึกษาในครั้งนี้เข้ามาเรียนรู้ในครั้งนี้ถึงจะมีเวลาน้อย ก็ให้รู้ว่าหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ยคือสอนหลักใจ ควรจะคิดอย่างไร มันจึงจะถูกต้องมันจึงจะเป็นธรรมจึงจะมีความสุขร่มเย็นเป็นสุขเข้าสู่ใจของเรานะ วันนี้ก็ให้ แนวความคิดสำหรับพวกเราทุกๆท่านนะ ร่างกายนั้นจึงจะเลี้ยงอิ่มหมีพีมัน รักษาดีทุกกระเบียดนิ้วนะ ก็ยังแก่เจ็บตายยังเป็นผู้อื่นอยู่เสมอนะเพราะนั้นให้เราคิดเอาไว้ จากนั้นก็ให้สั่งสมคุณงามความดี อย่าตั้งอยู่ในความประมาทตอนนี้ไปรับพรอนุโมทนาให้พร